ครับ สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ คลิปนี้ก็มาเจอกันใน 10 บนโดยตรง หน่วยบนโดยตรง สิยกตัวอย่างมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้างวด หกงวดครับ งวดวันที่ 16 เดือน 4 2568 ก็พี่น้อง ติดตามเบิ่งครับ ถ้ามักถ้าชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่าน ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับ แนวทาง เป็นการคำนวณ หาตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้ในงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ ให้ทุกท่านใช้ดุลพินิจพิจารณาในการรับชมครับ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการกดติดตามครับ สำหรับ FC ของใหม่กดติดตามไว้ครับ ช่องจารย์ป่องสูตรคำนวณ ถ้ามักถ้าชอบก็ตาม ผมก็สิเฮ็ดให้เบิ่งครับ หลัก 10 บน สูตรก็คือใส่หลักพันครับ หลักพัน คูณ 7 คูณ 7 ทุกครั้ง 7 คูณ 7 49 ครับ เอา 9 9 ตัวนี้บวก 9 คงที่ครับ ได้ 8 9 บวก 9 ได้ 18 เอา 8 8 9 0 นี่คือตัวเด่นครับ หลัก 10 งวดต่อไปครับ หลักพันคือ 8 8 คูณ 7 8 คูณ 7 8 7 56 56 เอา 6 ครับ เอาตัวหลัง บวก 9 คงที่ครับ 6 บวก 9 ได้ 15 เอา 5 ครับ 5 เดินแต้ม 6 7 งวดต่อไปครับ 7 คูณ 7 7 7 49 เอา 9 ครับ 9 บวก 9 คงที่ ได้ 18 8 9 0 ครับ เดินแต้มให้ไปได้สามหลัก 8 คูณ 7 8 7 56 เอา 6 ครับ 6 บวก 9 คงที่ ได้ 15 5 เดินแต้มเป็น 6 เป็น 7 งวดต่อไปครับ หลักพันคือ 7 7 คูณ 7 7 7 49 เอา 9 ครับ 9 บวก 9 ได้ 18 เดินแต้ม 9 0 งวดวันที่ <coughs> 16 เดือน 4 2568 หลักพันก็คือ 9 9 คูณ 7 9 คูณ 7 9 7 63 เอา 3 3 บวก 9 คงที่ ได้ 12 ครับ 3 บวก 9 ได้ 12 เอา 2 2 เดินแต้ม 3 4 นี่ครับคือตัวเด่น มาหลักสิบ แบบนี้มาเบิ่งหลักหน่วยครับ หลักหน่วยนี่คือใช้หลักหมื่น หลักหมื่น บวก 4 คงที่ตลอดครับ หลักหมื่นคือ 0 บวก 4 ก็ได้ 4 ครับ 4 4 ตัวนี้บวก 2 แต้ม 4 บวก 2 เป็น 6 6 บวก 2 เป็น 8 8 บวก 2 เป็น 0 0 บวก 2 เป็น 2 ให้มันได้ห้าหลักครับ งวดต่อไปครับ หลักหมื่นคือ 5 บวก 4 ก็เป็น 9 9 บวก 2 เป็น 11 เอา 1 1 บวก 2 เป็น 3 3 บวก 2 เป็น 5 5 บวก 2 เป็น 7 นี่ครับคือหลักหน่วย หน่วยบน งวดต่อไปครับ หลักหมื่นคือ 4 4 บวก 4 ได้ 8 8 บวก 2 เป็น 0 0 บวก 2 ได้ 2 2 บวก 2 ได้ 4 4 บวก 2 ได้ 6 หลักหน่วยครับ งวดต่อไปหลักหมื่นคือ 1 1 บวก 4 ได้ 5 ครับ 5 บวก 2 เป็น 7 7 บวก 2 ได้ 9 9 บวก 2 เป็น 11 เอา 1 1 บวก 2 เป็น 3 งวดต่อไปครับ หลักหมื่นคือ 5 5 บวก 4 ก็ได้ 9 9 บวก 2 เป็น 11 เอา 1 1 บวก 2 เป็น 3 3 บวก 2 เป็น 5 5 บวก 2 เป็น 7 งวดต่อไปครับ คืองวดวันที่ 16 เดือน 4 2568 หลักหมื่นคือ 6 บวก 4 คงที่ 6 บวก 4 ได้ 10 ครับ เอา 0 0 บวก 2 ได้ 2 2 บวก 2 ได้ 4 4 บวก 4 ได้ 6 6 บวก 2 ได้ 8 นี่ครับ คือหลักหน่วย มันสิมาบ่งวดนี้ จะมาไหมครับ ตามดูครับ ผมเฮ็ดนี่ ผมยกตัวอย่างมานี่คืองวดนี้ครับ นี่ครับคืองวดนี้ 807 779 หลักพันคือ 7 ครับ หลักพันคือ 7 7 คูณ 7 นี่ครับ 7 คูณ 7 ได้ 19 งวดต่อมามันออกหยังครับ ออก 00 ออก 00 นี่ครับ หลัก 10 คือ 0 หลักหน่วยก็คือ 0 มานำกันครับ 00 มาเบิ้ล งวดต่อไปครับ หลังจากออก 00 แล้ว ก็มาที่ 77 เข้าที่ 77 สองตัวบน หลักร้อย เอ้ย หลัก 10 7 หลักหน่วยก็ 7 มาเบิ้ลสองงวดติด งวดต่อไปครับ 77 แล้วมา 94 สองตัวบน หลัก 10 9 ครับ หลักหน่วย 4 ครับ งวดต่อไปครับ 94 แล้วก็มา 63 ครับ สองตัวบน 63 หลัก 10 มา 6 ครับ หลักหน่วยมา 3 ครับ 63 งวดต่อไปครับ 63 แล้ว งวดที่ผ่านมาครับ งวดวันที่ 1 เดือน 4 2568 ครับ หลัก 10 8 ครับ หลักหน่วยครับ 7 ครับ มาตัวไหนครับ 87 ไงครับ ห้างวด ผมยกตัวอย่างมาแค่นี้ แต่พี่น้องไปเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งก็ได้ ว่ามันเดินดีบ่ มันก็อาจสิมีผิด มีถืกครับ แต่ว่าช่วงหลังนี่ เข้าตลอดนี่ ห้างวดนี่ แต่มาเบิ่งงวดที่ 6 คืองวดวันที่ 16 เดือน 4 2568 ครับ นี่ครับ หลักสิบคือ 2 3 4 หลักหน่วยคือ 0 2 4 6 8 จะจับคู่กันครับ เดี๋ยวจับคู่กันดู 68 ตามที่จริงผมบ่จับให้ก็ได้ครับ พี่น้องไปจับเอง แต่ว่าผมสิจับให้ แต่มักก็ชอบก็จั่งตามครับ บ่มักก็ผ่าน ไปเฮ็ดจับตัดเอาเองครับ หลักสิบก็คือ 2 2 จับคู่กับหลักหน่วยคือ 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 44 46 48 มักบ่ครับพี่น้อง ชอบไหมครับ ชอบตัวใดครับ ถ้าเอาเด่นสูตรนี้มาตัด พี่น้อง เอาสูตรนี้มาตัด นี่ครับ 7890 นี่ งวดนี้ว่า ผมว่ามันบ่พลาดแท้แหละ งวดว่างหันมันเข้าไป เข้าล่างอย่างเดียวครับ ไอ้บนบ่เข้า งวดนี้ผมคิดว่ามันน่าสิมาบนมาล่างอะ 7890 7 บ่มีครับ 8 8 9 บ่มีครับ มี 0 นี่ครับ เหลือหกชุด ในหกชุดนี้ ถ้าเอาเด่นตัวนี้มาตัดอีก นี่ครับ คือเด่นตัวนี้ คือสูตรหลักสิบบนบวกหลักร้อยบนครับ เป็นเลขล็อกอะครับ พี่น้องไปเบิ่ง มันได้ 107 7890 เอา 107 1 ก็บ่มีครับ 0 0 20 30 40 นี่ครับ 7 ก็บ่มีครับ เหลือสามชุด ถ้ามาตัดกับชุดนี้บัดนี้ นี่ครับ ชุดนี้ มันได้ 0 02 72 30 ถ้ามาตัดกัน มันส้นกันอยู่ที่ 20 กับ 30 นี่ครับ ส้นกันสองชุด แต่ส่วนมากแล้วมันออก ส่วนมากมันสิมักออกเลขพี่น้องครับ เลขพี่น้องอย่างเช่น 32 จังซี้ งวดว่างหันมันออก 87 แม่นบ่ล่ะ ก็เป็นเลขพี่น้องคือกัน ถ้ามันออกอีก เลขพี่น้องก็คือมีแค่นี้ครับ 32 34 เลขพี่น้องสองตัว ถ้าพี่น้องมักก็ตามครับ บัดนี้เลขตัวแทน เลขตัวแทน มีตัวใดเนี่ยครับ ถ้าเลขตัวแทนก็มีแค่นี้ครับ 38 เลขตัวแทนก็คือ คือเอา 8 8 บวก 5 ก็ได้ 13 แม่นบ่ครับ เนี่ยครับ เลขตัวแทนมันก็มีเอา 3 กับ 8 3 บวก 5 ก็คือกัน 3 บวก 5 ก็ได้ 8 นี่ครับ คือเลขตัวแทน มีอีกบ่ บ่มี มีตัวเดียวเลขตัวแทน มักสิออกเลขพี่น้อง แล้วก็เลขตัวแทนครับ นี่สำหรับ สิบบนโดยตรง หน่วยบนโดยตรง ถ้าพี่น้องมักชุดหลัก 8 ก็เอาชุดนี้ครับ ถ้ามัก 0 ก็เอาชุดนี้ ก็คือ แต่ว่าผมตัดให้มันได้ 20 30 40 ได้หลัก 0 ครับ ถ้ามักถ้าชอบก็ตามครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับ <coughs> ก็อยากให้มันเข้าสู่งวดสู่งวดแหละครับ สำหรับผมผู้เฮ็ดคลิปให้พี่น้อง แต่มันก็เป็นไปบ่ได้ ก็งวดนี้ก็อยากให้มันเข้าครับ หลายงวดแล้ว ถ้ามักถ้าชอบก็ตามครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ งวดวันที่ 16 เดือน 4 68 คลิปต่อไปก็สิเป็นเด่นนะครับ อันนี้เป็นเลขเด่น